เออ หย่ามันไปเลย ผมก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าถ้าคุณเลิกกับผมเนี่ย คุณจะอยู่รอดไหม แล้วผมจะรอดูนะ วันที่คุณส่งสารกลับมาหาผมอะ
ดีเลยพี่ เลิกไปเถอะผู้หญิงแบบเนี้ย
นี่คุณ เงินเดือนของคุณเดือนนี้ทำไมคุณไม่เอาให้แม่ของผม
เงินเดือนฉันก็ต้องอยู่ที่ฉันสิ ฉันจะเอาให้แม่คุณทำไมอะ
นี่คุณหมายความว่ายังไง
ก็หมายความว่าตั้งแต่นี้ไปเนี่ยฉันจะไม่ให้เงินแม่คุณแล้ว ฉันจะเก็บเงินเอง
ไม่ได้ คุณต้องเอาให้แม่ของผม คุณแต่งงานกับผมแล้วนะ เงินเดือนของคุณทุกบาททุกสตางค์คุณต้องเอาให้แม่
ไม่ ฉันแต่งงานกับคุณมา5 ปีเนี่ย ฉันต้องหาเงินเลี้ยงลูกเอง เลี้ยงตัวฉันเอง งานบ้านทุกอย่างเนี่ยฉันก็ทำไหนแม่คุณบอกว่าจะช่วยเก็บเงินเพื่อซื้อบ้านให้เราในอนาคตไง แล้วตอนนี้บ้านเราอะกำลังเดือดร้อน ฉันไปขอเงินแม่คุณอะแม่คุณบอกว่าไม่มี แล้วเงินที่ฉันหามาตลอด5 ปีเนี่ยมันหายไปไหนหมด
มันไม่ได้หายไปไหนหรอกคุณ แม่ผมเขาไม่อยากให้คุณใช้เงินฟุ่มเฟือยไง
เอาเงินไปใช้ฟุ่มเฟือย
ใช่
ฉันอยู่กับคุณมาเนี่ย ฉันแทบไม่เคยจะได้ซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆใส่เลยนะ แม่คุณไม่ได้กลัวว่าฉันใช้เงินฟุ่มเฟือยหรอก แม่คุณเอาเงินไปซื้อบ้านซื้อรถให้น้องสาวคุณต่างหาก
แล้วทำไม ก็นั่นมันน้องสาวผม ผมมีน้องสาวคนเดียว แล้วคุณเองก็เป็นพี่สะใภ้เขา เราจะซื้ออะไรให้เขามันก็ไม่เห็นจะแปลกเลย
คุณพูดแบบนี้ได้ยังไง คุณนี่มันเห็นแก่ตัวจริงๆเลยนะ
เสียงเอะอะโวยวายอะไร
คุณเองก็เอาเงินไปซื้อเหล้าให้เพื่อนคุณอีก ค่าใช้จ่ายในบ้านเนี่ยฉันก็ต้องรับผิดชอบหมด น้องสาวคุณนี่ไม่ใช่น้องสาวฉัน ทำไมคุณถึงไม่เอาเงินเดือนคุณไปซื้อของให้น้องคุณล่ะ วานเนี่ย ก็อายุไม่ใช่น้อยๆแล้วนะ ทำไมถึงไม่ไปหางานทำอ่ะ วันๆมาขอเงินแต่ที่บ้านเนี่ย ไม่ละอายใจบ้างหรือไง
อ้าว พี่สะใภ้ พูดอย่างนี้ได้ยังไงอะ แม่ฉันกับพี่ป๊อปเนี่ยเขาจะซื้อรถให้ฉันสักกี่คัน ซื้อบ้านให้สักกี่หลัง มันก็เป็นเรื่องของฉัน เป็นเรื่องของคนในครอบครัว คนนอกอย่างพี่อะไม่เกี่ยว พี่มีหน้าที่ทำงานอะพี่ก็ทำไปสิ จะมาพูดอะไรเยอะแยะฮะ แล้วพี่เนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์มาพูดให้ฉันด้วยนะ
ทำไมฉันจะไม่มีสิทธิ์พูด ในเมื่อเงินที่แม่ให้เธอ มันคือเงินที่ฉันหามาจากน้ำพักน้ำแรงของฉันเอง ถ้าใครมันจะมีสิทธิ์พูดเนี่ย ก็คงเป็นฉันแล้วแหละ
หรอ ถ้าพี่ไม่พอใจ ก็หย่ากับพี่ป๊อปสิ แล้วก็ใส่หัวแกออกจากบ้านหลังนี้ด้วย
ใช่ ถ้าเรื่องแค่นี้คุณรับไม่ได้ คุณก็หย่ากับผมไปเลย แล้วก็ออกจากบ้านผมไปซะ
ได้ ฉันก็ทนพวกคุณไม่ไหวแล้วเหมือนกัน เราหย่ากันไปเลย แล้วคุณเนี่ยไม่ต้องติดต่อฉันกับลูกนะ คุณไม่มีสิทธิ์อะไรในตัวลูกทั้งนั้นอะ
เออ หย่ามันไปเลย ผมก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าถ้าคุณเลิกกับผมเนี่ย คุณจะอยู่รอดไหม แล้วผมจะรอดูนะ วันที่คุณส่งสารกลับมาหาผมอะ
ดีเลยพี่ เลิกไปเถอะผู้หญิงแบบเนี้ย พี่ป๊อป มาขอเงินหน่อยสิ50,000จะไปซื้อกระเป๋าใหม่
นี่ว่า อาทิตย์ที่แล้วแกเพิ่งขอไป30,000แล้ว นี่วันนี้แกจะมาขออีก50,000เหรอ นี่ฉันก็เลิกกับพี่สะใภ้แกไปแล้ว แล้วฉันจะไปเอาเงินที่ไหนมาให้แก
โอ้ยพี่นี่น่าเบื่อจริงๆเลย ฉันไม่รู้ พี่เป็นพี่ชายฉัน ฉันอยากได้อะไร พี่ก็ต้องซื้อให้ฉัน งั้นพี่ก็ไปหาเมียใหม่สิ น่าเบื่อจริงๆเลย
บอสคะ วันนี้ช่วงบ่ายเรามีนัดสัมภาษณ์ผู้จัดการฝ่ายการตลาดคนใหม่นะคะ
ได้เลยค่ะ อ๋อนี่คุณเชียง ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วงั้นเราไปกินข้าวด้วยกันเลยไหมคะ
อ๋อ ได้ค่ะ
เดี๋ยวไปกันเลย
ปิ่น
ป๊อป
นี่ คุณมาทำอะไรอยู่ที่นี่เนี่ย
คุณนั่นแหละมาทำอะไรที่นี่
อ๋อ คือ ผมมาสัมภาษณ์งานอะ ตำแหน่งผู้จัดการ นี่คุณรู้ไหม เขาให้เงินเดือนผมเท่าไหร่50,000แล้วคุณล่ะ ดูคุณ ไม่ได้สุขสบายขึ้นเลยนะ นี่ ถ้าคุณคิดเสียใจอยากจะกลับมาหาผมเนี่ย ผมจะลองเอาไปพิจารณาดูนะ
สวัสดีค่ะ คุณป๊อปหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ผมนัดสัมภาษณ์ไว้ตอนบ่ายครับ
นี่คุณปิ่นเจ้าของบริษัทเรานะคะ
ฮะ นี่คุณเป็นเจ้าของบริษัทเหรอ
ใช่ค่ะ คุณปิ่นเจ้าของบริษัทค่ะ คุณปิ่นคะ นี่คุณป๊อปที่เรานัดสัมภาษณ์ไว้ตอนบ่ายค่ะ
เหรอคะ งั้นฉันว่าเราอย่าเสียเวลาเลยค่ะ คนแบบนี้เนี่ยไม่เหมาะกับองค์กรของเราละค่ะ คุณเชียง รบกวนช่วยเรียกรปภให้มาลากตัวผู้ชายคนนี้ออกไปด้วยนะคะ
ได้ค่ะคุณปิ่นรปภคะรปภ
นี่ปิ่น คุณช่วยฟังผมก่อนได้ไหม
ครับ
คุณเอาตัวผู้ชายคนนี้ออกไปนะคะ ตอนนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวนี่คุณ ปิ่นคุณฟังผมก่อน